สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมมอสวัชรากรนะครับผมวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆนะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการพัฒนาตนเอง นะครับผมเมื่อเนาะเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มแบบเข้าสู่วงการแห่งการพัฒนาตนเองอะอยากเห็นตัวเองเก่งขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นหล่อขึ้น อะไรก็แล้วแต่นะ นะครับผม ไอสิ่งที่ความคิดบางอย่างที่เราอาจจะคุยกับเพื่อนคนนึงหรือญาติพี่น้องคนนึงหรือใครก็ได้รอบตัวเนี่ย จากที่มันเคยเห็นพ้องต้องกันเนาะ แต่บางอย่างพอ อ่าชุดความคิดเราเปลี่ยนไปจากการได้ อ่านหนังสือจากการได้เสพสิ่งดีๆ จากการได้ฟังพอดแคสต์จากการได้ เรียนรู้จากคนสำเร็จในเรื่องต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ บางอย่างจากที่เคยเห็นพ้องต้องกันมันอาจจะ เปลี่ยนแบบ อาจจะไม่เห็นด้วยเหมือนแต่ก่อนอะไรแบบนี้ นะครับผม แล้วมันเหมือนแบบว่าเราอาจจะ อาจจะคุยกับ คนรอบข้าง พ่อแม่ญาติพี่น้องคน คนคนละอย่างกันแบบอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องบ้าง เพราะเพราะมันชุดความคิด mindset มันเปลี่ยนไปจากเดิมไง นะครับผมเพราะอะไร เพราะว่ามัน ถ้าเราพัฒนาตนเองมันจะรู้ว่าไอ้สิ่งไหนที่ที่มันเป็นประโยชน์ ไอ้สิ่งไหนที่ฉันสามารถตัดมันได้ ไอ้สิ่งไหนที่มันถ่วงชีวิตฉันไม่ให้เจริญขึ้น มันสามารถที่จะเลือกแบบตัดสิ่งเหล่านั้นโดยโดยไม่ลังเลเนาะเพราะว่า มันรู้ว่าแบบมันมันเสียเวลามากเลยนะในการที่แบบจะอธิบาย อะไรก็แล้วแต่ให้คนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาอ่าไม่เข้าใจหรืออะไรอะมันยากมากที่จะที่จะทำให้เขามาเห็นด้วยกับเราณตรงนั้นน่ะ นะครับผมดีที่สุดก็คือการที่เรา นี่แหละพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับลงมือทำอย่างต่อเนื่องอะและเรียนรู้จากคนที่ อ่าเขาสำเร็จเนาะแล้วลองลองดูตัวเองว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนในอนาคตอะ แล้วดูนิสัยตัวเองณปัจจุบันว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่ตั้งไว้ไหม นะครับผมเพราะว่าถ้าเราประเมินตรงเนี้ยเราดู อ่าตัวเองฝึกสังเกตตัวเองเราจะ รู้ว่าจุดแข็งจุดด้อยของตัวเองคืออะไรอะนะครับผมเพราะบางคนอาจจะ อยากพูดเก่งในอนาคตข้างหน้าหรืออยากเป็นนักอ่านักขายหรือนักพูดที่แบบให้แรงบันดาลใจอะไรก็แล้วแต่แต่การกระทำก็ยังไม่สอดคล้องอย่างเช่นเอาไปเล่นเกมเอาไปเล่นในสิ่งที่ มันไม่ได้ฝึกให้เขาพูดเก่งอะนะครับไม่อ่านหนังสือไม่พัฒนาตนเองนี่แหละมันมันเป็นการที่ถ้าเราสังเกตตัวเองสังเกตพฤติกรรมแล้วจะรู้ว่าจุดอ่าจุดเด่นจุดด้อยจุดอ่อนจุดแข็งของเราคืออะไรและเราจะสามารถ manage จัดการแล้ว ใช้พลังของเราอะไปในถูกทิศมากกว่า นะครับผม ถ้ารู้จุดแข็งของอะไรของของเราคืออะไรเราสามารถที่จะใช้มันมันเป็นแต้มต่อได้ นะครับบางคนอาจจะมีพรสวรรค์ในการเล่น ดนตรีอะไรแบบเนี้ย นะครับผมแต่ แต่นะแต่บางคนอาจจะไม่ถนัดในเรื่องดนตรี แต่ถ้าใครแบบมีพรสวรรค์ด้านดนตรีก็สามารถ เอ่อรู้จุดแข็งของตัวเองว่าเออฉันสามารถอ่าทำเป็นงานอดิเรกหรืออะไรก็ได้ นะครับผมมันมันเป็นการที่เรา สังเกตตัวเองมากพอ เรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็แบบ อยู่กับตัวเองมากพอจนจนมันเกิดว่าเรามีความชอบแบบไหนถนัดแบบไหน แล้วก็อยากเห็นอนาคตของตัวเองเป็นแบบไหนอะมันเกิดจากการที่เราได้อยู่กับตัวเองจริงๆอะนะครับผม ฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องพยายามไปอธิบายให้คนอื่นมาเข้าใจในตัวเราหรอก นะครับ เพราะสิ่งที่มันจะอธิบายตัวเราได้มากที่สุดก็คือการที่เรามีผลงาน นะครับผมการที่เราสร้างผลงานแล้วเขาก็จะเห็นเราเราเองแหละนะเพราะคนส่วนใหญ่นะ ผมพูดเลยว่าเขาไม่สนใจหรอกว่าคุณทำงานหนักแค่ไหนเขาไม่สนใจหรอกว่าคุณผ่านอะไรมาหนักแค่ไหน เขาสนใจแค่ผลลัพธ์ว่าเออคุณได้ผลลัพธ์อะไร นะครับผมเพราะผลลัพธ์มันเป็นจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณสำเร็จหรือไม่สำเร็จไง มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเออคุณทำมันได้ว่ะ คุณเจ๋งว่ะ นี่แหละมันจะทำให้คนอื่นยอมรับนับถือตอนที่เรามีผลลัพธ์นะครับ เขาไม่มาคิดเอ่อเห็นด้วยกับว่า เออ คุณทำงานหนักจังอะไรนู่นนี่ไม่ นะครับผม ฉะนั้นแล้วระหว่างทางที่เราเดินเนี่ยจง มีความสุขจงอ่าเปิดใจเรียนรู้นะครับ เปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นของคนที่สำเร็จมากกว่าเราอะนะครับผม เราต้องแยกให้ออกนะ ระหว่างคำ แนะนำกับไอ้คำรบกวนหรือไอ้คำที่มันบั่นทอนจิตใจคุณน่ะนะเพราะอย่าลืมว่าสภาพแวดล้อมมันมันส่งผลต่อชีวิตคุณมาก นะครับ สภาพแวดล้อมเนี่ยมีผลต่อชีวิตคุณมากกว่าที่คุณคิดนะนะครับ ฉะนั้นจงนำตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันแบบ ที่คนสำเร็จเขาอยู่กันอะนะครับ ผมอย่าไปอยู่ในในจุดที่ คนเขาไม่มีเรี่ยวแรงที่จะพัฒนาตนเอง หรือไม่มีเรี่ยวแรงที่อยากจะ ทำให้ตัวเองดีขึ้นหรือประสบความสำเร็จฉะนั้นเราเลือกเองนะครับ เราตัดสินใจและเลือกเองนะพัฒนาตัวเองทุกวันเนาะ นะครับผมแล้วความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับโอเคด้านเพื่อนชอบคลิปความรู้ดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมมอสวัชรากรขอบคุณครับ